เลยนะ โดนตัดหิ้วนะผมมาละ มีตันสองสเต็ปนะผม เนี่ย สวยครับ เก็บสแต็กแป๊บ สองสเต็ปครับยกสองด้วยนะ กราบสวัสดีครับอยู่ผม ยี่สิบสี่ เค นะครับ วันนี้ก็มา solo rank เหมือนเดิมครับ ห้าสิบสองดาวนะครับ ตามเนี่ย อาดูอินโรมมิ่งครับ รุ่นก็ไม่เทมกำลังแฝง เดี๋ยวผมขึ้นให้นะครับ อัพหนึ่งน้ำนะครับตัวเนี้ย ตีไก่สุดละกันครับ เพราะเป็นโลม เดี๋ยวไปลาดเพื่อนนะ แพทนี่ค่อนข้างดีนะครับ อาดูอินเก็บสแต็กกับคลิปกันยังก็ได้ครับ คลิปปลาคลิปเล่นกับคนได้เบิดเลยครับ บนเดือดกันจัง เรียบร้อยโดนเฟิร์ด ตายนะต้นไม้ผมวะ เยี่ยวมาด้วยไล่ต่อไป ต้นเกมนำมาสามหนึ่งนะครับสกอร์ คิดสี่ไล่ต่อไปครับ ดับเบิลคิวเลย มีเงินมีของขึ้นรองเท้ามาก่อนนะกัน โอ้โห เอลสู ว่าแต่มาก็ต้อนรับเลย โอ้ สองเมตร เคลลี่เฮาหลุดหรือเปล่า หลุดแล้วเคลลี่ผม ดักเล่นสี่ก็น่าเงินสำคัญเนี่ย คอมโบครับ ซีซีบ่ได้เดิน เล่นบนต่อนะครับเรา ตีว่าวไปหนึ่งช็อต ใส่เล่นได้นะครับ อันตีมันนะ กูดาวประมาณสิบวิ ยกไปแล้วนะคิดสี่ เก็บสแต็กกับคลิปครับ แล้วก็ซีซีครับ บ่ล้างนะ คันบ่จำเป็นเลยครับ โอ้โห ลูเมียหายเลย บนกระโดนนะ ก่อไฟครับ ชิ้นที่สอง เริ่มบ่ได้เล่นแล้ว เขามีของแบบมาสู้กับเราแล้ว โยนแหละเคลลี่เรา หิวแบบจัดๆเลย ไก่อาครับชิ้นที่สาม โอ้ย มายืนน้ำไผ่แหละตัวนี้ ตีเคลียร์เวฟก่อนละกันครับ บ่ได้เคลียร์อีก โอ้ ล่างสองวิ หนึ่งวิ บ่รอดเนาะ หลวงเห็นเพียงบ่ตายดอกผมว่า เงินหกพันเนี่ยได้ละเฮ้ย สกอร์เริ่มตีตื่นมาแล้วครับ การเงินกลับมานะครับ สตันไปสองสเต็ปเลยนะ โดนตัดหิ้วนะผมมาน่ะ มีตันสองสเต็ปนะผม เนี่ย สวยครับ ระวังนะช็อตเนี่ย พอเล่นอยากเข่าจัดเลยผมเมืองแหละ เกมอาจจะเปลี่ยนเล็กน้อยนะครับ จากโดนกดมาทั้งเกมครับ จบได้นะเนี่ย เลี่ยงสแต็กไว้ก่อนนะครับ รอแบบมันเขาปุ่มผ่ามานะ เนี่ย เก็บสแต็กไว้ก่อนครับเอา น่าจะเป็นผมแหละ มันน่าจะล่ำผมสุดแหละ เก็บสแต็กแป๊บ สองสเต็ปครับยกสองด้วยนะ เล่นแบบใจเย็นๆครับ อ่า เสียพลิกไปเลยนะ เก็บสแต็กแป๊บ อืม ตายก่อนว่ะ เคนหน่อย ของผมเริ่มได้สิ่งที่ต้องการแล้ว โอเคครับ ซ้ำนี่ก็เหลือเฟือแล้วครับ ของแบบ พอเล่นนี่มันเก่งขามซะเหลือเกิน อ่า เช็คเงินก่อนนะ เงินนำอยู่สองพันสามครับ ไม่ได้เดินครับ พอเล่นที่สี่นักจัดนะ โยกสองไปดี ล่างให้นะ สวย อีไม่แล้วโดนวะ ถอยเลยเพื่อน เฉลียวแถมหรือเปล่า โห เกือบไปแล้ว เนิร์ดเนิร์ดติดเนิร์ดเลี้ยวมารอดได้ไง เฮ้ย สวย อ้าย ทอนเพื่อน มาเถอะ ทอนเพื่อนรัก เอ้ย บ่ไหวแล้ว โอ้บักทอน จนตาย อย่ามึงห้ามตายช็อตเนี่ย สวยจัด โอ้โห ยืนแบบ ประมาณสิบวิครับ <laughs> โซโล่ครับ สีเมื่อยๆหน่อย พึ่งขี้ล่าครับบ่ได้ครับเมื่อกี้ต้องเอื้อนบักทอนอย่างเดียว โอ้เหรียญทองแคลรี่ เหรียญทองแท่งนะครับ เมียนแคลรี่มาเล่นแท่งนะ โอ้ แบบจับคู่คนเดียวแบบก็จะหาห้องเจอครับ กดโรมมิ่งแม่งเลย ไปเลยครับ ไปเจอกันคลิปหน้านะครับ อยากให้เล่นตัวใดก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับ เจอกันครับ เจอกันคลิปหน้าครับ เดี๋ยวมาโซโล่แรงสู้ทีมให้เบิ่งอีกนะครับ เจอกันครับ เจอกัน